สวัสดีครับทุกๆคน นี่ ที่บ้านฉันเป็นเกษตรเป็นที่เลี้ยงกบ เลี้ยงปลาไปหมดแล้วส่วนบ้านฉันนะครับ ส่วนที่บ้านครับทุกท่านนี่
ไม่ต้องออก
นี่ที่ดินอยู่ในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เลี้ยงเป็ด เมื่อกี้กบอันนี้เป็ดนะครับ
เอาถังกบตุ๊บตุ๊บตุ๊บมาเล่นข้างแล้ว
แล้วก็ อันนี้เป็ดอะไรพ่อเขาเรียกเป็ดอะไร
เป็ดเทศ
เป็ดเทศเป็ดเทศเหรอ
อืม
อันนี้ไก่
นู่นไปถ่ายกบกำลังกินเหยื่อเต็มเลย
อันนี้ไก่ไข่นะครับนี่ไก่ไข่เราก็จะ
เข้าแล้วเข้าแล้วสองตัวอีกแล้ว
อืม
โอ้ยมันยังไข่อยู่เลยจะไปเก็บยังไง
เออไม่ได้ก็เอามันออกก่อนก็ได้
เหรออันนี้ครับ
ยกมันออก
กี่ตัวนะพ่อเนี่ยทั้งหมด
ยี่สิบตัว
ยี่สิบตัววันหนึ่งได้กี่ได้ได้กี่ฟอง
สิบเจ็ดสิบแปด
มัน สิบเจ็ดสิบแปดฟองครับตอนนี้ไข่
นู่นกำลังไปไปนู่นกำลังไปถ่ายนู่นมันกำลังเข้าอีกสองหนึ่ง
ไก่เรามันไข่ทุกวันเลยนะ ฮะ
เข้าไปดิ
กำลัง
ไหนดูสิเดี๋ยวผมดูก่อน
ไปยกมันออกก่อนก็ได้
เข้าไปถ่ายไป
ไหนดูก่อน
เข้าไปเลย
โอ้ใครจะกล้าเข้าไปเนี่ยมันจะจิกไหมอ่ะ
ไม่จิกก็ไปเถอะ
เออ
มันไม่เหมือนไก่นั่นหรอกมันจิกมันก็จิกเล่นๆนะ
ไปครับ ขอนะขอนะ
เออมันไม่ได้จิกหรอกไปเถอะ มันจะออกกันดิ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวขอเข้าหน่อยลูกขอเข้าหน่อย
เอาก็เข้าไปสิ
ขอเข้าหน่อยลูก ขอเข้าหน่อย มาแล้วจ้า อย่าจิกฉันนะนี่ครับ
ก้มต่ำๆเลยลูก
โอ้อ๋อเขาจะอยู่อย่างนี้นะครับไก่ไก่ไข่จะอยู่อย่างนี้ แล้วเขาก็จะมาไข่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราเก็บได้เลยไหมอ่ะ
ได้ยกแมนออกก่อน
เนาะ ไปค่ะนี่ครับ เตรียมพร้อมเก็บไข่ครับนี่ไปแล้วครับเริ่มนะเริ่มนะ
ก้มต่ำๆยกแม่นจับยกแม่น
ก็ ก็ต้องต่ำๆด้วยเหรอ
ฮะ
เก็บดีนะเก็บดีๆนะ
ยกแม่นออกก่อนก็ได้
ไข่
ยกยังไงอ่ะ
แตกไปแล้วหนึ่งฟอง
ไข่ไหน
โนดอยู่ข้างในแตกไปแล้วหนึ่งฟอง
เอาเหรอ เอาแล้วเราต้องเก็บยังไงอ่ะเดี๋ยว
คุณ
เออก็ยกแม่นออกก็เก็บเลย
คุณหยุดคลิปก่อนไป เดี๋ยวค่อยถ่าย
ไม่หยุดไม่หยุดถ่ายไปเลย
เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่
ยาวๆ
ไม่จะเขาจิกไข่จะแตกหมดแล้ว
ยกเลยจับแม่นยกเลย
คุณจับดิ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ให้หยุดคลิปก่อนแล้วค่อยถ่ายมา
เดี๋ยวนะไม่เอาเดี๋ยวจะจับเอง ยังไงนะจับยังไงนะ
จับอุ้มเลยอุ้มออกเลย
อุ้ยไข่ไข่มันแตกอะมันทับกันจนแตกกันอะ มามามา
ได้ก็
ออกมาก่อนลูก
อุ้มเลยอุ้มออกมาเลย
ออกมาก่อนลูก ออกมาก่อนนะ
ไม่จิกหรอกอุ้มออกมา
ออกมาก่อนเร็ว ออกมาก่อนเร็ว
อุ้มสองมือเลยจับสองปีกมันอุ้มออก
เออออกมาก่อนเออผมก็ไม่ค่อยกะอุ้ยไข่แตก
โอ้ยแตกแล้ว
ไข่แตก อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอ่ะ เดี๋ยวเก็บกันเดี๋ยวเก็บกัน อุ๊ย อ่ะเก็บเก็บ โอ้โหนี่ครับเป็นการเก็บไข่ นี่นะโอ้ อย่าเข้ามาจิกนะ อย่าเข้ามาจิกเอาเก็บได้เลย เก็บได้เลย
จับมาเลย
เก็บได้เลย
อีกเหรอ
เออ อุ้ย
แตกสองฟอง
แตกกี่ฟอง
สองฟอง
แตกสองเลยเหรอ
แตกสอง
มันแย่งกันเลย
โอ้ย
ก็มันแย่งกันไง มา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 เนี่ย
เอาเข้ากินเลย
โอ้ย
มันจะลงไปอีกแล้วไง มันจะลงไป
มันจะลงไปไข่ก็รีบๆเก็บ
มันจะลงไปไข่อะดิ
เดี๋ยว
อ่ะ
ฟองหนึ่งคุณเก็บมา
หยิบออกมาเลย
อ่ะ
หยิบไข่ออกมา
อันนั้นแตก
อุ้ยอันนี้จะแตก
จะแตก
นี่ครับ ทั้งหมดกี่ฟองเนี่ย นี่วันนี้เก็บได้ทั้งหมด โอ้โห เยอะมาก
นี่ข้างนอกอีก
ไปไปข้างนอกอีก
หัว
โอ้ย
ระวังหัวด้วยนะระวังลวด
ใจเย็น อย่ากัดฉันนะ โอ้ไก่ในนี้มันกัดวะ ไก่มันต้องจิกดิ
มันไม่จีกรอไข่พวกนี้นั่นนะใบนึงลูก
เอ๊ะ ไป
แตกไปสองฟองในนั้น
เหรอ
ใช่ นี่ครับเก็บไข่
แตกออกหมดเลยเหรอหรือว่าแตกเอากินเอาได้
ใช่ แตกหมด
โอ้
แตกหมดเลย
อืม
ว้าว
เอาเปลือกออกมาไหมเนี่ย
ไม่ได้เอาออกมา
ไม่ได้เอาออกนี่
เหรอ
โอ้ได้เยอะเลย ไหนยกหน่อย
นู่นไปถ่ายถ่ายกบกินเหยื่อ
นี่ดูเป็นไงล่ะไข่ไก่ เอ็นเอ็นเอ็นดูหน่อย เอ็นไข่ ว้าว สุดยอด
ไปดูกบกินเหยื่อนู่นถ่าย
นี่มาดูนะครับนี่ แล้วก็จะเป็น ตรงนี้ก็เลี้ยงกบไว้อีกนะครับ นี่ ตรงนี้เราก็เลี้ยงกบไว้ มีคุณพ่อคุณแม่เขาเลี้ยงไว้นะครับ นี่ กบโตเร็วนะ เลี้ยงตั้งแต่ตัวละบาทนะครับ เนี่ยเขา
เดี๋ยวกระดูกระดูจะให้เหยื่อมันนะ
ไงพ่อให้เหยื่อสิ นี่เดี๋ยวพ่อจะให้เหยื่อนะครับ พ่อจะให้เหยื่อ
ให้เหยื่อมันก็ออกมา
ไหน ไหนอ่ะ
เหยื่อมันออกมา
เนี่ยมันก็ออกเยอะแล้ว
อืมออกมาใต้นี่เต็ม
เนาะ
มีที่ไหนเนี่ย
ไปไปไปดูตรงนี้ต่อ ดูปลาดุกดีกว่า ไหนอะหาปลาดุกอะ มีปลาดุกด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบรอบบ้านนะครับ นี่เราอยู่ในหมู่บ้านแล้วกลางหมู่บ้านแล้วก็คุณพ่อเขาก็เลยทำ
เกษตรเกษตร
ที่เลี้ยงปลา
นี่มาถ่ายนี่มาถ่าย
ทำเกษตรเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงกบนะครับ
คอยถ่ายปลาดุกนะ
ไก่เอ้า โอ้ไหนอะ โอ้เยอะมาก
<laughs> อย่างปลาวัด
โอ้ นี่อยู่ในบ่อนี้ประมาณหกเจ็ดร้อยตัวนะครับ อยู่ในบ่อนี้ อันนี้เราเลี้ยงเลี้ยงมาได้กี่เดือนแล้วนะพ่อ
สองเดือนนี้
สองเท่าไหร่นะ
สองเดือน
สองเดือน
วันที่วันที่หกสิบหกไอ้ที่หกเดือนหน้าครบสามเดือน
โอ้นี่ครับ ไก่ใหญ่
กินได้แล้วเมื่อวานกินไปแล้ว
เมื่อวานก็ลองเอาไปย่างดูแล้วนะ อร่อยนะ <laughs> อันนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นไก่บ้าน แต่ไก่บ้านเราเก็บไข่ไม่ได้นะ เพราะมันไม่ไข่ <laughs> อันนี้ก็เพิ่งให้อาหารกันไปนะครับ โอ้ สวยๆ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะ ฝากกดติดตามช่องนะครับ Krit Promotion นะครับ เราก็ผมก็กลับมาบ้านเลยได้มีโอกาสนะครับ ถ่ายบริเวณที่บ้านนะครับ ให้ดูกันนะครับ ก็อยู่แบบนี้แหละครับ สองตายายนะครับ ข้างหน้าก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ข้างหน้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
เผือกมันยังอยู่ในนี้ใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็รอบนี้เราก็
สองใบนี่เหรอ
เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรไปนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะ Krit Promotion นะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นี่มันมันก็
มา
ไก่มันยังแบบ ยังจะเข้าไปไข่กันอีกนะ <laughs> ยังไข่กันไม่หมดนะครับยังแย่งกันไข่อยู่ แต่แต่ไก่เขาจะไข่อยู่ที่เดียวนะครับเขาจะไม่ไข่ทั่วนะ ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะ
ใครจะทำตามก็ทำเลยนะ
ใครจะทำตามก็ทำตามคุณพ่อบอกนะครับ นี่ทำแบบนี้ผมว่าอยู่บ้านก็มีความสุขแล้วครับ บ๊ายบาย
ลง ยูทูบ เลย